ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพเรือได้จัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกองทัพเรือขอนำทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของขบวนเรือพระราชพิธีนะครับขบวนเรือที่มีความสวยงามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเราจะมาร่วมกันเรียนรู้นะครับว่ากว่าจะมาเป็นขบวนเรือพระราชพิธีนั้นจะมีความสวยงามและงดงามอย่างไรร่วมเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกับเราสืบสานเล่าขานเรือพระราชพิธีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสืบสานเล่าขานเรือพระราชพิธีนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับให้กับหลายๆท่านได้ติดตามรับรู้เรื่องราวของขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคที่กองทัพเรือของเราได้ทำกันอยู่ณวันนี้นะครับบุคคลพิเศษที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเราได้รับทราบกันนั่นคือศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับพูดถึงเรือพระราชพิธีที่กองทัพเรือรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยให้ความสนใจกันอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับไปยังยุคต่างๆของประเทศไทย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับอาจารย์
ถ้าจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยครับ เอ่อ เรามีความชัดเจนอย่างน้อยในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะอยุธยานั้นเป็นเมืองที่มีภูมิประเทศคล้ายๆกับกรุงเทพของเราเนี่ยครับ คือแม่น้ำเป็นเส้นทางคมนาคมสัญจรหลัก
ครับ
มีคลองย่อยคลองใหญ่ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราค้นพบตัวอย่างเช่น จากบันทึกของราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามา
ครับ
หรือบาทหลวงต่างชาติที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนา ประมาณรัชกาลพระนารายณ์นะครับเราก็จะพบว่ามีภาพวาดที่เป็นรูปของกระบวนพยุหยาตรา
ครับ
เรือแน่นเต็มแม่น้ำไปเลยนะนะ
ฮะ
มีการจดรายละเอียดว่าในเวลาพระราชสารจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเรามีธรรมเนียมของเราที่ถือปฏิบัติว่าพระราชสารนั้นน่ะมีฐานะเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสิ่งแทนพระองค์พระเจ้าแผ่นดินต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จัดกระบวนพยุหยาตราเนี่ยไปรับพระราชสาร
ครับ
ทูตนั้นเดินตามพระราชสารนะพระราชสารสำคัญกว่าตัวทูตนะ
ฮะ
เรื่องเหล่านี้ทูตเขาก็เห็นว่าเป็นของแปลกน่าจะจดน่าจะบันทึกไว้
ครับ
ก็มีหลักฐานมาตั้งแต่ครั้งอยุธยาแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากการรับราชทูตแล้วกระบวนพยุหยาตรานี้ก็ใช้ในการพระราชพิธีต่างๆด้วย
ครับ
กฐินนี่มีมาตั้งแต่สมัยโน้นแล้วนะนะครับ
ฮะที่ที่กองทัพเรือเราทำกันมาอยู่ตลอดนี่คือเมื่อก่อนก็ก็ทำกันมาก่อน
ก็ทำเช่นนี้ครับและสมัยก่อนน่ะน่าจะบอกว่ามีความความเป็นไปหรือความปฏิบัติน่ะบ่อยครั้งกว่าด้วยเพราะตอนนึกว่าสมัยเนี่ยพระราชพิธีสำคัญทั้งหลายเสด็จด้วยกระบวนรถยนต์พระที่นั่งได้
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนนะไม่มีถนนไปหาวัดนะจะไปทอดกฐินแต่ละปีพระกฐินหลวงเนี่ยท่านก็ต้องก็ต้องนั่งเรือไปแหละนะครับหรืออย่างน้อยเราก็มีหลักฐานในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ
ฮะ ครับ
เมื่อเราเชิญพระแก้วมรกตมา
อืม
จากจาก ประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับ
ครับ
มาที่ที่ ใกล้จะถึงธนบุรีแล้วล่ะเราก็มาเชิญพระแก้วมรกตเนี่ย โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมาร
ครับ
จากนนทบุรีเข้ามาที่ที่กรุงธนบุรี
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าการใช้กระบวนพยุหยาตราเนี่ยใช้ในงานสำคัญสำคัญของประเทศทุกอย่างทุกประการ
ม ครับ
เมื่อผมเป็นเป็นข้าราชการแล้วทำงานแล้วนะปีสองพันยี่สิบห้า
ครับ
นอกจากกระบวนพยุหยาตราถวายถวายผ้าพระกฐินเลียบพระนครทั้งหลายแล้วเนี่ยนะฮะยังมีเหตุการณ์สำคัญที่จำได้คือคราวฉลองพระนครสองร้อยปีนะครับก็
ครับ ฮะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าว่าจะพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำพระนครที่พระราชทานจังหวัดต่างๆมาแล้วแต่กรุงเทพเวลานั้นยังไม่ได้รับพระราชทาน
ครับ
การพระราชทานพระพุทธรูปสำคัญพระองค์เนี่ยก็มีพิธีสำคัญโดยที่เชิญพระพุทธนวราชบพิตรเนี่ยโดยกระบวนพระยาตรา
ครับ
จากท่าวาสุกรีมาที่ท่าราชวรดิตแล้วมีกระบวนอิสริยศเชิญเข้าไปในพระบรมราชวัง
ครับ
มีพิธีพระราชทานที่วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นี่แปลว่ากระบวนพยุหยาตราน่ะใช้ในวาระสำคัญต่างๆรับพระราชสารก็เคยนะ
ครับ
เชิญพระพุทธรูปสำคัญก็เคยนะ
ครับ
เสด็จพระดำเนินไปในพระราชกิจต่างๆและที่เป็นงานประจำปีแต่ไหนแต่ไรมีมาเป็นเป็นธรรมเนียมบ้านเมืองแล้วคือการถวายผ้าพระกฐิน
ครับ
นะครับนี่ก็คือวาระหรือเหตุที่มีการใช้ กระบวนพระยุหยาตราอย่างนี้ในอดีตครับ
ครับแล้วแล้วในปัจจุบันที่เราได้เห็นความสวยงามของแต่ละริ้วขบวนมีเรือพระที่นั่งเองเรือนอกขบวนต่างๆเหล่านี้มันมีความหมายยังไงครับอาจารย์
ผมนึกว่าเราเราเข้าใจ โดยโดยสามัญสำนึกของเราว่า
ครับ
เวลาพระเจ้าแผ่นดินหรือพระเจ้าอยู่หัวของเราเสด็จไปไหนเนี่ยแน่นอนว่าท่านไม่ได้ไปพระองค์เดียวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหนก็ต้องมีมีผู้ที่ติดตามไปถวายพระเกียรติยศไปถวายอารักขานะครับเวลานึกถึงกระบวนเสด็จพระดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง
คอยติดตาม ครับ ครับ
นะก็มีตำรวจนำตำรวจตามปิดหน้าตามหลังข้าราชบริพารตามเสด็จ
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาไปโดยพยุหยาตราทางชลมารคที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะมีเรืออยู่ในริ้วกระบวนหลายลำ ถ้าเป็นเรือที่เป็นเรือถวายอารักขานะเป็นเรือที่มีความสำคัญไม่ถึงโดดเด่นนะครับ
ครับ
เช่นเราเรียกว่าเรือดั้งก็ทาสีดำ
อืม
ไม่ได้มีชื่อเรียกเฉพาะเรียกด้วยหมายเลขเรือดั้งหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับถ้าเป็นเรือเหนือชั้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งลำดับที่เป็นเรือสำคัญสำหรับข้าราชบริพารผู้มีตำแหน่งสำคัญตามเสด็จเรือนั้นก็จะมีชื่อขึ้นมาละเป็นชื่อไพเราะนะมีเรือจำพวกหนึ่งที่เรียกเรือ เรือรูปสัตว์แต่ที่อยู่ในกาบเหเรือเรือรูปสัตว์แสนยากรเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บางทีเรียกเป็นทางการก็เรือศีรษะสัตว์นะครับ
ครับ
เป็นรูปลิงรูปกระรูปลิงบางทีเรียกเป็นกระบี่ซะเรียกครับไพเราะตามสำนวนนะเรือครุฑเรือ
ฮะ
อสูรทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นข้าราชการตำแหน่งสำคัญนั่งประจำในเวลาอยู่ในริ้วกระบวน
ครับ
แต่ที่เป็นเป็นชั้นยอดชั้นหนึ่งก็แน่นอนว่าต้องเป็นเรือพระที่นั่งต้องเป็นเรือพระที่นั่งรองมาสำรองสำหรับที่จะใช้ในเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนลำทรงนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ผมพบว่าเรือพระที่นั่งทั้งหลายเนี่ยเป็นเรือที่มีศีรษะหรือมีโขนเรือสวยงามแล้วก็มักจะเนื่องอยู่ในคติความเชื่อของเราในศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งเราเชื่อว่าพระเจ้าแผ่นดินของเรานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าจากสวงสวรรค์อวตารลงมาบำราบยุคเข็นมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทั้งหลาย
ครับ
พระผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ในศาสนาพราหมณ์น่ะก็มีพระพรหมนะท่านทรงหงส์นะนะแล้วก็มีพระนารายณ์ท่านทรงทรงครุฑนะ
ครับ
นอกจากนั้นท่านยังมีมีบัลลังก์ที่บรรทมท่านที่เป็นบรรทมอยู่เหนือพญานาคด้วยนะแล้วก็ยังมีพระอิศวรซึ่งท่านท่านทรงเอ่อทรงโคอุสุภราชนะ
ครับ
สองสามพระองค์นี่เป็นผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ในศาสนาพราหมณ์ แต่ว่าพอมาอยู่ในริ้วกระบวนนี่ที่เราคุ้นตามากที่สุดเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
ครับ
เป็นรูปหงส์สวยงามนะฮะ กับเหเรือก็พรรณนาละเพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ลินลาดเลื่อนเตือนตาชมนี่แปลว่าเป็นเทพพานะของพระพุทธเจ้าคือพระพรหมนะ
ครับ
มีเรือพระนั่งสำคัญอีกองค์หนึ่งที่ ปรากฏชัดเจนฮะว่าเป็นเรื่องที่ผูกพันกับความเชื่อเช่นนี้เรือนารายณ์ทรงสุบรรณ
ครับ
ปรากฏทั้งพระนารายณ์แล้วก็ทั้งสุบรรณสุบรรณนี้แปลว่าครุฑนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นรูปลักษณะที่มีพระนารายณ์เสด็จอยู่เหนือพญาครุฑชัดเจนทีเดียว
ครับ ครับ
เรือพระยาอนันตนาคราชก็เช่นเดียวกันเป็นชื่อของพระยานาคที่เป็นเป็นที่บรรทมหรือพระแท่นบรรทม ของพระนารายณ์เราคงเคยได้ยินคำว่านารายณ์บรรทมสินธุ์มาละ
ครับ
สินธุที่ว่านี้ก็คือเหนือน้ำ
ครับ
นะครับทะเลน้ำนมเกษียรสมุทร เรือพระที่นั่งสำคัญอีกลำหนึ่งก็คือ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะฮะ
ครับ
เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ถ้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จะพบว่ามีลวดลายเป็นพญานาคตัวตัวน้อยตัวใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ผูกพันเป็นลวดลายกันตลอดทั้งทั้งทั้งลำเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนโขนชัดเจนทีเดียวนะครับนี่ก็พญานาคก็เป็นเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อมีตำนานอยู่ในเรื่องของความเชื่อของเราว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถ้าเป็นพญานาคที่เป็นอนันตนาคราชก็เป็นพาหนะของเอาตัวดีเป็นพระแท่นบรรทมของพระนารายณ์นี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรือพระที่นั่งเนี่ยจึงประดิษฐ์หรือว่ามีการผูกลายมีการใช้สีที่มีความสวยงามพื้นท้องเรือเป็นสีชมพูสีต่างๆนานานะครับก็เน้นเห็นความสำคัญของตำแหน่งเรือที่ใช้อยู่ในกระบวนว่ามีฐานานุศักดิ์มีลำดับศักดิ์ที่แตกต่างกัน
ครับ ครับอาจารย์ครับมีการเขียนไว้ในประวัติศาสตร์ไหมฮะเรื่องของขบวนพระยาตราทางชลมารคที่ใช้ในการต่อสู้รบกันอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
เป็นธรรมดานะครับว่าเรือเหล่านี้เป็นเรือที่ใช้ทั้งในยามศึกและทั้งในยามสงบนะ เวลาเราพูดถึงขบวนพยุหยาตราที่เราคุ้นกันทุกวันนี้เราก็นึกถึงเรื่องการไปบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นยามสงบ
ครับ
นะแต่เดิมนะไม่ได้แบ่งแยกว่าต้องใช้ในภารกิจใดเรื่องใดนะฮะเวลาไปการศึกสงครามก็เรือเหล่านี้แหละใช้ในกระบวนศึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่มีศึกก็เรือเหล่านี้ ต้องต้องไปออกงานอ่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นการฝึกฝีมือพลพายทั้งหลาย ผู้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องในกระบวนการเหล่านี้ ในเวลาที่บ้านเมืองเป็นปกติสุขกระบวนพยุหยาตราจึงมีความหมายอย่างหนึ่งและมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการฝึกซ้อม ผู้คนกำลังพลเราให้มีความ ความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะในยามศึกยามสงบใดๆก็แล้วแต่ ถ้าหากว่ารอจนกระทั่งมีสงครามแล้วค่อยฝึกสักทีหนึ่งบางทีฝีมือก็จะเรื้อไปแต่ถ้าต้องต้องใช้เรืออย่างนี้เป็นประจำทุกปีแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะได้มีการฝึกฝนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นยังจะจะพบนะว่าอย่างในในเวลาการเตรียมการที่จะมีการปฏิบัติในช่วงงานพระราชพิธีจริงพยุหยาตราเดือนตุลาคมเนี่ย
ครับ
เวลานี้เราเราซ้อมกันหลายเดือนนะนะครับเพราะฉะนั้นก็พอจะอนุมานได้เข้าใจได้ว่าการฝึกซ้อมอยู่เสมอน่ะเป็นประโยชน์ถ้ายิ่งในอดีตนะของพันนี้ต้องไว้ใช้ในในการสงครามจึงต้องปฏิบัติอยู่เป็นประจำไม่ควรจะทอดทิ้งฝีมือครับผม
ครับแล้วอาจารย์ครับเรื่องที่เหตุการณ์ของพันท้ายนรสิงห์เหตุการณ์นี้ถ้าเราจะเรียกกันว่าเป็นหนึ่งในขบวนพระยาตราเนี่ยได้ไหมฮะ
คำว่าพยุหยาตราที่เราใช้ในในความหมายปัจจุบันเนี่ยนะครับ โดยมากเราไม่นึกว่าจะต้องต้องยิ่งใหญ่ จะต้องมีเรือหลายสิบลำนะฮะ
ครับ
ในเวลาเสด็จพระดำเนินในอดีตมานั่นนะ รูปแบบการจัดริ้วกระบวนผมเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน มีมีแบบแผนพิธี ที่กำหนดจำนวนเรือมากน้อยต่างกันและมีชื่อเรียกต่างๆกัน
ครับ
เหมือนกับกระบวนเสด็จพระดำเนินโดยทางสถลมารคครับก็จะมีพยุหยาตราใหญ่ นะก็มีผู้คนเดินอยู่ในริ้วกระบวนเยอะมีพระราชยานหลายๆ เกียรติยศที่ต้องประกอบกันเข้าแต่ถ้าเป็นพยุหยาตราที่มี
ครับ
ขนาดน้อยเราไม่ได้เรียกพยุหยาตราเราจะเรียกกระบวนราบกระบวนราบย่อ
ครับ
เป็นชื่อมีชื่อเรียกเฉพาะต่างๆนานาฉันใดก็ฉันนั้นกระบวนเรือก็เป็นกระบวนราบก็มีกระบวน ขนาดใหญ่เป็นพยุหยาตราน้อยใหญ่กว่านั้นขึ้นมาเป็นพยุหยาตราใหญ่ ผมลองนึกดูนะ ผมเคยเห็นหรืออ่านหนังสือและเคยเข้าใจเห็นพอจะนึกสภาพได้คลองผดุงกรุงเกษม
ครับ
นะฮะนี่เข้าไปตั้งแต่ตรงประมาณเทเวศนะนะฮะมีวัดอยู่รายคลองเต็มไปหมดเลยนะ ก่อนที่จะมีถนนเกิดขึ้น ก่อนหน้าที่มีรถยนต์มีรถม้าเกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่หรือต้นรัชกาลที่ห้าท่านอยากมาทอดผ้าพระกฐิน วัดมกุฏกษัตริย์วัดสมนัสวัดเทพศิรินทร์วัดบรมนิวาสอยู่อยู่ริมคลองไปตลอดเลยนะ
ครับ
ท่านมารถไม่ได้ล่ะท่านก็ต้องมาโดยกระบวนกระบวนเรือ ถามว่าถ้าจะมาพยุหยาตราใหญ่ขนาดนี้มั้ย มีเรือห้าสิบลำใส่เข้าไปในคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยไปไม่รอดนะฮะติดขัดไปหมดนะ ไม่ไม่ไม่เหมาะกับกับเหตุการณ์ภูมิประเทศที่จะใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดรูปกระบวนเรือที่มีความพอเหมาะนะจำนวนเรือมีจำนวนน้อยลำแต่ก็มีเรือพระที่นั่งเป็นเรือพระที่นั่งเป็นเอกของกระบวนน่ะแต่ริ้วกระบวนหลายก็ลดทอนองค์ประกอบทั้งหลายลงไป
ครับ ครับ ครับ
เข้าตั้งแต่ตรงเทเวศแล้วไปออกอีกข้างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นไปกลับลำในคลองผดุงกรุงเกษมก็กลับลำเรือไม่ไหวละ
ครับ
นะครับนี่แปลว่า กระบวนเรือพระราชพิธีผมใช้คำกลางๆว่าอย่างนั้นมีหลายรูปแบบของการการจัดริ้วกระบวนมีจำนวนเรือมากน้อยมีเรือพระที่นั่ง ที่จะเป็นเอกของกระบวนแล้วก็มีเรือประกอบอื่นๆอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้ก็มีมีมีตำราหรือมีกระบวนการการจัดรูปแบบที่ชัดเจน แต่ว่าทุกวันเนี่ยเนื่องจากนานๆเราทำสักคราวหนึ่งก็เราจะได้เคยเห็นในคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยเห็นแต่พยุหยาตราใหญ่
ครับ
นะแต่ในริ้วกระบวนนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะฮะของความเป็นมาของเรือพระราชพิธีที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะฮะขอบคุณอาจารย์มาอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติกับกองทัพเรือของเราครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
เราพบกันใหม่นะครับกับสืบสานเล่าขานเรือพระราชพิธีครับ